สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมา unbox กันนะคะ เป็น อี พี ที่สิบแล้ว เย้ ก็วันนี้นะคะพิเศษสุดๆเนาะ ก็พี่วิวนะคะตั้งใจเนาะว่าจะมา unbox นี่ อ่า หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าคืออะไรนะ แก้งแก้งก้องแก้ง เออ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า อ่า ที่บิวตี้จะมา unbox วันนี้เนาะคืออะไร สวัสดีค่ะทุกคน ก็อย่างที่พี่บิวตี้บอกนะคะ เรามา unbox กันเป็น อี พี ที่สิบแล้วนะคะ วันนี้เนาะ อืม เราก็จะมา unbox กันนะคะ เป็นกล่องกล่องหนึ่งเนาะ ซึ่งพี่บิวตี้ตั้งใจเนาะ อ่า สั่งมาเนาะ เพื่อเป็นของขวัญให้เพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรนะคะ หลายคนอาจจะ เอ้ย พี่บิวตี้สั่งอะไรมาให้เพื่อน คือเดือนนี้ อ่า มีเดือน มีวันเกิดของเพื่อนพี่บิวตี้สองคนเนาะ อืม พี่บิวตี้ก็เลยตั้งใจเนาะ สั่ง อ่า ทำของขวัญมาให้เพื่อนนะคะ เราไม่มีคัตเตอร์เราก็จะแกะยากๆนิดนึงเนาะ <laughs> โอเค ลืมวันนี้ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ซื้อคัตเตอร์มาเนาะ เราก็เป็นคนขี้ลืมอีกแล้ว
อุ้ยตัดเสื้อขาดแล้วเหรอ <laughs> เสื้อยิ่งสวยๆอยู่ อ่ะโอเค อ่า หลายคนอาจจะคืออะไรคะพี่บิวตี้ อ๋อคือนี้ค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่เนาะ
ก็อุ๊ย โยนทิ้งเลย แฮ่ แน่ๆ ก็คือกรอบรูปค่ะทุกคน ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยเนาะ เพราะมันเป็นกรอบรูปขนาด เอ สี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่ากรอบรูปเนาะ มันมีอะไรบ้างเนาะ อ่า นี่นะคะทุกคน โอ้ย จะเป็นกรอบรูปนะคะ สวยมากๆเลยเนาะ มีความแบบมินิมอลมากๆเลยนะคะ บิวตี้สั่งมาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ บิวตี้สั่งมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวบิวตี้ขึ้นร้านไว้ให้เนาะ ต้องบอกว่าเป็นของขวัญที่แบบสุดพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นขนาด เอ สี่ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ บริเวณด้านหลังเนาะ เขาก็จะมีที่ อ่า ขาตั้งเนาะ สำหรับตั้งได้ด้วยนะคะ อ่า อันนี้บิวตี้ก็จะลองตั้งให้ดูเห็นไหมว่าแบบเฮ้ยน่ารักมากๆเลยเนาะ มินิมอลมากนะคะ ใครสนใจก็สามารถไปตามตามพี่บิวตี้ได้นะคะ อ่า ก็นะคะ หลายคนก็เห็นกรอบรูปไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่ามันมินิมอลมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่บิวตี้จะมาห่อของขวัญด้วยเนาะ เพื่อเพิ่มความเซอร์ไพรส์เนาะ ให้เพื่อนว่าแบบลุ้นว่า เอ้ย พี่บิวตี้ให้อะไรนะเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปห่อของขวัญพร้อมพี่บิวตี้กันเลยดีกว่า อืม พี่บิวตี้ซื้อกระดาษมาแล้วเนาะ เป็นลายแบบน่ารักมาก ซื้อมาจากมินิโซนะคะ อ่า ไม่แน่ น่าจะแผ่นละ สองแผ่น ยี่สิบบาทอะค่ะ ก็ตกแผ่นละประมาณสิบบาทเนาะ เราก็จะห่อทั้งแผ่นเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวพี่บิวตี้คิดว่ามันมองไม่เห็น เดี๋ยวพี่บิวตี้เอาโต๊ะมาดีกว่า อ่า โต๊ะพิเศษของเรา <laughs> โอเคเนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มห่อกันเลยดีกว่า ที่จริงมันน่าจะมีกล่องนะคะ ถ้าแบบใส่กล่องเนาะ มันก็จะทำให้แบบห่อง่ายเนาะ แต่ว่าบิวตี้ไม่ได้เตรียมกล่องมานะคะ ไม่เป็นไร เราก็ห่อแบบนี้เลย ชิคชิค ห่อได้ไหม ได้สิ <laughs> เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้ในการห่อด้วยนะคะ ไม่ได้ค่อยได้ห่อของขวัญนานแล้วเนาะ เออ อ่ะ ห่อยังไงดี ให้มันชิคๆ น่ารักน่ารัก
จะห่อด้านนี้หรือยังไงห่อด้านนี้แล้วกันเนาะ มันก็จะใหญ่ไปเนาะ อุ้ยอุ้ย น่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ไม่น่าจะเสร็จเนาะ คิดว่าแซวแซวตัวเอง อืมพอดีเลยโอเคอ้าว เราพับครึ่งแล้วกันเนาะ เพื่อให้ง่ายในการห่อ จะเสร็จไหมวันนี้เสร็จพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บิวตี้มีอบรมอีกวันหนึ่งนะคะ เราก็ชิวๆเนาะ ชอบมากเลยอะที่ไม่ได้ไปขึ้นเวที <laughs> ชอบไปอบรมมากกว่าเป็นสายแบบ วิชาการอะไรอย่างเงี้ย โอเค กำลังดี ความสวยงามอยู่ที่ใด อยู่ที่ใจเราเลยเนาะเออ เย่ได้มาแล้วหนึ่งแผ่นเนาะ เราก็จะมาห่อกัน เราก็จะม้วนให้มันไปอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้มันงอเนาะเนี่ยให้มันตรงแบบนี้เออ หลังจากนั้นเราก็จะวาง เฮ้ยสวยงามอยู่นะ พอดีเป๊ะเลยอะ เป๊ะอะไรขนาดนี้ เป๊ะจริงไหมเนี่ย เฮ้ยพอดีเป๊ะจริงๆ แกะไม่ได้อีก โอเค เอ้า ส้นหายอีก เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นผลงานที่สวยงามของพี่บิวตี้ เรา <laughs> ต้องให้ทุกคนเห็นผลงานที่สวยงามของเราเองเย้ เพื่อนก็จะบอกมึงห่ออะไรของมึงเนี่ย เอ้ยสวยไหมมันอยู่ที่ใจ ดูตั้งใจมากเลยนะคะ <laughs> กับการเรียนหนูตั้งใจอย่างนี้ไหมคะลูก การเรียนก็ตั้งใจเหมือนกัน ใส่ร้ายเนาะ เราต้องพับจีบนะคะให้มันสวยงามเนาะ เห็นไหมไม่ยากเกินความสามารถ ระดับนี้แล้วสวยงาม นี่ดูดีมีระดับ ซื้อมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เหมือนราคาสามร้อยน้องบอกเกินไปค่ะพี่บิวตี้ เรียบหรูดูแพงดูน่ารักคิกขุคิกขุมินิมอล
โอเค เย้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน สวยงามไหม น่ารักไหมเอ๊ะดูแบบน่ารักเบลๆเนาะ เออ ไม่รู้ด้วยว่าข้างในคืออะไรเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ก็พี่บิวตี้ฝากติดตามช่องทางติดต่อของพี่บิวตี้นะคะ ก็จะเป็นช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า Biwty underscore Nurse ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี ที่สิบเอ็ด เนาะ มาดูกันว่าพี่บิวตี้จะมา unbox อะไรนะคะ สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายค่ะ น่ารักไหม?